มันเขาเห็นไหม
สบายดีทุกคน
สบายดี มื้อนี้เฮาสิพาทุกคนไปตึกเบ็ด
ไปตกปลา
ไปตกปลาไปเอาปลาเนาะ
บ่มีเวียกบ่มีงานเนาะ
แม่นสิไปตึกอยู่แคมป์คอง
คุณไม่ชอบเกี่ยวเบ็ดเหรอ
มึงโทรหามันก็ติ
งานนี้ได้ก็กินบ่ได้ก็กิน
คุณไม่ชอบเกี่ยวเบ็ดเหรอ
บ่ได้กับไปซื้อเอาเพิ่นว่า
บ่ได้เฮาก็ซื้อปลามา
ตึกป้าน้องเจ้าได้ขี้บ่ว่า
เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าเฮาสิไปตึกอยู่ไส
น้องก็เบี่ยงซ้าย
ผู้ร่วมทริปก็คือ
ปลาดุกปลาดุก
ผู้ร่วมทริปเฮาก็คือเนาะ
อย่างปลาดุก
ไอเต้ KT เฮาเนาะ
เด้หมอเตะว่าสิเลี้ยงปลาดุก
ข้อยเป็นมือโปรแล้วครับ
มีหลายป่าเลย
เพิ่งตอดบ่จัก
อันนี้ ฮะ
มือโปร
โปร ข้อยเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเบ็ดนะ
ไผสิเป็นคน ตึก
ข้อยก็ได้
เจ้าบ่
ไอ้เคี้ยวก็ได้เพิ่น
มีเสืออยู่ว่าคนตึกบ่เป็น
นี่ซื้อเหงื่อ
ซื้อมา
เออ
มันสามธงพู้น
เบิดน่ะ
หากระตุกติซะ
เอาเนาะโอ้เสมือได้อยู่
ใส่กระตุกน้ำ
เอามีไอโดนำเนาะตากล้องร้อยล้าน
พันเบ็ดแม่จังเลยค่ะ
นี้
หึ
เนี่ยก็เกี่ยวเบ็ดแม่
ร้อยล้านนี้
เบ็ดก็มี ไปเฮ็ดอยู่พุ่นก็ได้หรือว่าสิเฮ็ดอยู่นี่เลยบ่
ติดหนี้ร้อยล้าน
อยู่ไส
ติดหนี้ร้อยล้าน
เจ้าเขาจะไปตึกอยู่ไส
<laughs> ติดหนี้ร้อยล้านเนาะ
เดี๋ยวจังหน่อยเฮาสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะเฮาสิไปอยู่แถวใด
จะแสบแล้ว
เสียของกินบ่นี่
กินบ่ นี่เฮากับสิเฮ็ดของกิน
สิไปหาตึกป่าแล้ว
นี่ก็คืออุปกรณ์เนาะอีหยังอันนี้
ใช้สำหรับ
เนาะ
ห้ามเข่าบ่
ตกปลาเท่านั้นห้ามรับประทาน
บัดตัวนี้เด้
เอาก็คือว่าห้ามรับประทานเนาะก็ว่าสิกำลังสิกิน
อันนี้เนาะหมูกรอบที่เขาใส่แน่นี่
มันเบิดน้ำมันนี่ดอกนี่ครับ
อืม บ่ได้แพงนะ 20,000หนึ่ง
จัดหนัก
เท่าไรนี่
เออรวบกันหลายเลย
เบิดเท่าไรนี่
โอ้ยเบิดเงินเป็นแสน
ซื้อปลากินให้อิ่มแล้วได้ค่ะ
โอ้ยมัน
คือการลงทุน
สิตึกหลายเทื่อวะ
บ่ตื่นเต้น
เออคันอยากตื่นเต้นก็ขอไปตึกเอาอยู่อันนั้นเขา
เป็นยูทูบเบอร์คือกันแน่
เออตายแล้ว
นี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาผสม
วันนี้เขาเอิ้นอิหยัง
อาหารรับประทานสำหรับปลา
เป็นโนเต
มักควิด
เป็น ไป
อีหยังค่ะ
มักควิดเหยื่อตกปลา
ก็ใส่เป็นก่ออีก
เจ้ากำลังเฮ็ดหยังค่ะ กำลังเฮ็ดหยัง
เหมาะสำหรับ ปลาเข็ดและปลาหนัง
ปลามันคือหลายหัวแท้นี่นะ
ปลาใหญ่น้ำ
สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
ง่ายถือว่าเดียว หลายโต
ปา ด
นี่เบิ่งวิธีการพันเบ็ด
จำหน่ายโดยลุงดอน
ฮะ
ลุงดอนเนี่ย
แน่นอน
แมนมาจักกันไปจะได้ เป็นวิธีตึก
ใช้สำหรับตกปลาเท่านั้น
เอาเสือก เอาเสือเออเอายังซ้ายเบสเนาะของใส่กัน
เออขอกับบ่เอาไป ปล่อยเขากินเนาะเนาะ
เหยื่อตกปลาลุงดอน ลุงดอน
เออ
ลุงดอน
รูดปะนี่
ดอน
รูด ไปตึกบ่โดนรูด
แล้วตอนนั้นดิ
บ่มีคำว่าอยู่แห
อันนี้เฮาไว้เฮ็ดอีหยังอันนี้
ปานใหญ่เนาะ
เพื่อว่าวว่าได้เล่นตัวเดียวคุ้มเลย
นี่เหรอ
เออสาธิตแหน่ติ
แกะแล้วก็กินเลยแหล้วนี่
โอ้คักเนาะเบ็ด
เอาลองเบิ่งค่ะ
โอ้จะแซงเบ็ดเจ้าเองมานี่มาเบ็ดเจ้าเองมา
ยำให้กินแหน่
มันมามัน
ซื้อมาเลย
อ้าวบ่แม่นของว่ากันหรอบ่
อันนี้คือโฟมเนาะ
โอ้สีมันอยากจะมัน
เฮาสิเอามาเฮ็ดหยัง เอาโฟมแล้วก็เอานั่นมาปั่นใส่กันบ่
นี่มันบ่จมเนาะ เฮ็ดให้ใจฟู
กำลังสอน
อีหยังบ่เกี่ยวกันจ้ะ
ยังตัวนี้มันเป็นอีก
มันเกี่ยวหยังกับใจฟูเดี๋ยว
โอ้
ฟองน้ำ
นี้
นี่น่าต้องให้มันงับนี่
ปลาบุกิน
โอ้มีวิธี
อืม
หนำต้องทำซุปจะไปตึกเธอกินก็อะไรปลาเนี่ย
มันมีเนาะแยมโรกับ
บักน้องไปบ้านนี่เลย
เขาเลี้ยงคายได้บ่
ลำคั่วหอม
บ่ได้เลี้ยงให้ปลาอยู่นั่นแหละ
ปลาน้ำคลองเอง
เพิ่นว่า
เออ ตึกเอาหรอเขาไปตึกแต่
อ๋อมันเป็นน้ำคลองบ่
ลำคั่วหอม
เออหานอยู่หนองคลองหานเนี่ย
โอ้หันอยู่เก็บของ
มันดอน
ขนมปังมะขวิดอิหยังมะขวิด ขนมปังมะขวิดเนาะสามอย่างที่เอามาผสมกัน
หานแค่สองอยู่
หันแก้มคลอง
แล้วก็เอาไปตึกเอาป่าเนาะ
แมน
มันอยู่แก้มคลอง
ถ้าคิดในแง่ดีกะคันเราเอาเงิน100,000ไปซื้อปลากินปานนี้เราอิ่มแล้ว
ยังปิ้ง
บ่ตอนนี้มันกินได้หลายเทื่อเด้ ซื้อปลาเลี้ยงซะ
อ้าวตอนนี้พ่อครัวเราก็กำลัง
อันนี้บ่แม่นแบบจมลงเลย
เตรียม
อันเด็กกลัวมันก็ดึงลง
อุปกรณ์ อิหยังนี่
ฮะ
รำข้าวบ่
อันนี้มันน่าจะตึกอยู่ตา
บ่รำข้าว
แต่ว่าเฮ็ดเป็นเบ็ด
ปาก
พันเลย
แก่เลย เตรียมตะโขกไว้อยู่ถ้ามันก่อ
ขนมปังบัดนี้เอ้า
ซื้อซ้ำสิได้ตลอดชีวิต
ใส่ปลอมแล้วเนาะ
เฮ็ดส่ำสิไปทุกมื้อเนาะ
ซ้าย
ใส่แต่กลัว
ใช้แต่กลัวแล้วก็พันน้ำเยอะแล้วก็
อัตราส่วน 1 ต่อ 1บ่
ค่อยๆล้าง
มั่วเลย
ตัวน้อยก็พอแล้ว
<laughs> มั่วบ่
มันมีกระจกนะ
เบ็ดแก่มันก็ใส่แต่ขี้กระเดียม
หอมดี
แซ่บซิมึงค่ะ
ซื่อๆ
บ่แล้วใส่อันนี้ก็ได้
สีไล่ตัวนี้
มันสิก่ออยู่ว่าหรืออยู่หมากเบ็ดนะ
ขอปั่น ปั่นใส่เอา
เอาซาวบัดนี้ ตอนนี้เราก็กำลังย่าง ไปหาบ่อนตึกเบ็ดเนาะ
เดี๋ยวพูดแต่ตัดผมนี่ มีบ่
ตัดผมซ้ายไปแม่
นี่เด้ต้องลงนี่
นี่บ่จักนี่
นี่
นี่บ่
ต้องเขาไปบอลนี่บ่จักนี่
เออเฮือนอันนี้ห่านเขาได้นี่ทางลับห่านแบบ
เออเข้ามาสี่เครื่องเนี่ยวะ อยู่เถอะเนาะ
เอออยู่ลุ่มเด้
สี่อยู่รุม
เคาะประตูติเจ้าของห้านจึงเปิด
บ้าแล้ว
ตอนนี้เราก็ ออกไปบ่อนใหม่แล้วทุกคนเนาะ หม้องนั้นไอ้เขียวว่าบ่ได้มาหลายปี บ่มีทางลงเดี๋ยวสิไปหาบ่อนใหม่สิไปตึกปลา
แน่นี่แหละตึกเบ็ดหัว
ตอนนี้เราก็มาฮอดแคมป์คลองแล้วเนาะ ได้นั่งตึกอยู่นี่บ่
นี่เห็นบอกเขาตึกอยู่ เขาสอนกุ้งที่
นี่เนาะทุกคนเนาะ มันก็สิมีพวก
เขาสอนกุ้งเรือเขาจอด
ที่ว่าเพิ่นหากิน กับนี่เนาะ
คนละแนว
เอาเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ก็ฮอดบ่อนสิ ลงตึกเบ็ดแล้วเนาะ
ปลาที่มากินก็มีแต่ปลาตาบอด
อาจารย์เตเรา อาจารย์เตเราสิเป็นคน
มันคือหอยตองแรงตองแรง
อันนี้เนาะ เป็นคนสาธิตให้เบิ่งว่าต้องตึกจังได
ว่าเอาเงินเนาะนี่เนาะ โอ้ เอา
ปลา
โอ้สมกรไง
อ้าว
เสียวฟ้า
คือหลายแท้
อยู่ใส่
โอ้มัน
นี่
หมักสม
เอา
เพิ่นสิเอาปลาว่านเนาะ
ฮะเตะ
เพิ่นสิไปตึกเอาปลาว่านเนาะนี่เนาะหัว
พี่ออกเวทอยู่
ปลาอีหยังเนาะปลาอีหยังอยู่ในน้ำจืดหั่นน่ะ
พอปลาเพิ่นเนาะเพิ่นว่าหมกเบ็ดอยู่พี่
ปลาบึกเหรอ
ปลาคา
ปลาบึก
ราคา
เออเพิ่นสิไปตึกเอาปลาคา
ปลาคิงเด็ด
การสักกับผันเนี่ย
เพิ่นสิเอาปลานั่นเนาะ
ปลา
เตียนยา
แกงไปคู่ออกเวิด
จะสิเอาปลาหยังนี่ปลาคาบ่
แบบเขาตึกอยู่ในนั่นน่ะบ่ใน YouTube เขาตึกนั่นน่ะบ่
ฮะจังเลย
แน่
เอา
เคยตึกแต่มันได้อยู่เนี่ย
โอ้เออ
ยามมันเกาะเปียกนั่น
ก็มองเขาซะดิ
ตอนนี้เพิ่นก็กำลังสิซีดเนาะ
ก็เพียง
ตอนนี้
ตึกอยู่น้ำเซ่นะ
เดี๋ยวว่างานเพิ่นเนาะ ก่อนเพิ่นแยก
วัด
มันก็หูได้จะพูด
อ้าว
โอ๊ย
ลึกไม่ลึก
ไปอยู่ไทยโดนได้ ลืมซิดเวทแต่เนาะ
ขอยับมาพี่ซะข่อย
ลืมสูตรซิดเวทเนาะ
บ่หาน
พยายามไม่ก็
ไอ้เขียว
ไปไป
หนึ่งสองสาม
โอ้
แม่ดีนะ
พูด
ปาดปัว
เอากลับมาเบิ่งน้ำกันเนาะ นี่หัวหน้าเพิ่นเฮ็ด
นั่งจูบ
วิวดีเนาะคน บรรยากาศแคมป์คลอง
ไปตลาด
<laughs> คืออยู่บ่
คือกับตัวก็ เพราะว่าสิหน่วยซ้ำชีวิต โอ้ คืออยู่ได้เมื่อประมาณโอ้ยเอามันเป็นจริงๆ น่าต่ำ
เอา
อย่างนี้
<laughs> ทิมแล้วนะทิมแล้ว
พิมพ์เบสไปเลย
<laughs>
ดึงเอากระเทียมเขียวมันมา เออดึงเออมันก็มาเบิดแหละ
โอ้
ดึงมาเบิดเพื่อมัน
<laughs> จะได้เอาไปเบิดเบ็ด
เปลี่ยนแผนแล้วเนาะทุกคน ไปวันใหม่
หลังจากที่เฮาอยู่นี่มาเกือบสิชั่วโมงเนาะ
เปลี่ยนแผนแล้วเนาะ
ก็ บ่มีตัวหยังกินเบ็ดเฮาจักเทื่อ มีแต่เฮาสิเปลี่ยนแผนไปตึกอยู่น้องป่าเขาซะ จ่ายเงินแก้ปัญหาเนาะทุกคนเนาะ
คือไปยากเนาะ
แต่ปัญหามันบ่มีเงินเนี่ยติ
เป็นไหน
เป็นไดเจ้า
ทั้งที
สุภาพมาหยังเนาะ
ได้แล้ว
ไปเจอกันอยู่น้องทุกคน
ไปแล้วไปแล้ว แม่นเดี๋ยวเฮาสิ เดินทางไปเนาะทุกคนเนาะ
ท้ายลงจากสูง
อยู่ใน
ตอนนี้เฮาก็มาฮอ
โอ้แน่นอนนี่เนาะ
ตั้งแต่มาแต่ของไอ้บิ๊กนี่
ดอันนี้แล้วเนาะ
บรรยากาศพูดยอดพี่น้อง
ทงนาผู้ใดทงนา
ครับเห็นเม็ดฝนเลย
มาฮอดน้องที่เฮาสิมาตึกเนาะเพราะว่าอยู่ปุ่นมันตึกบ่ได้เฮาอยู่ประมาณ1 ชั่วโมงมันก็ตึกบ่ได้
บ่คัน
ฝนตกงาม
เนาะ
ตึกได้กับฝนทำเบิดแหล้ว
งามเลย
เบิ่งที่ฝนพี่น้อง
มีโอกาสเนาะสิได้มาถ่ายทำ
โอ
MV อ้ยู่นี่แหละ
บรรยากาศ
โอ้ยมาได้เด้อน้องปลาลักซีแม่นบ่
ยอดบรรยากาศ น้องปลารักซีน้องปลารักซี
ปลาลักซีโอ้รับประกัน
เอาขาดแล้วว่าสายเบ็ด
ตัดกิน
บรรยากาศเนาะ
มันตัด
โอ
ผล้เบิ่งแบ็คกราวด์ทั้งหลังนี่มันสุดยอดเลยนี่เนาะ
หัว เออ หมู่กันนี่แหล้ว
มึงก็ตอบแน่บักโจ้ว่าแต่นี่คุย
หมู่ความโลก
คอมเมนต์มึงก็ตอบแน่บักนะอยู่กี่คุยได้บ่
มาตึกป่า
ตึกป้าบ่ได้ กินสมซะ
ตึกป่าบ่ได้ตึกป่าแต่ว่าได้มักสมเนาะ ให้เคย
โอ้
เดี๋ยวจังหน่อยเฮาสิ
บรรยากาศบ้านหน้ากับดาวแดงเนาะ
ให้ฝนมันเศร้าก่อนเนาะแล้วเฮาสิพากันตึกอีก
ฟังไหม
หมอนี่ก็
กิน
อ้าวตอนนี้เนาะ ปลากินเบ็ดละบ่
สตอรี่สดนะ
เอ้า
ยูทูบสดนะ
มันกินอะไรนี่เจ๊
ยากบ่ผ่าน
หรือลม
มันนานง่าย
ง่ายบ่
วิวมันขึ้นเอง มันไปโชว์ซอยเฮาอีก
เพราะแต่ว่าเขาเอาตู้
คนติดตามไว้กันอย่างตอนนี้
เขากับไปเบิ่งตู้เต็มแล้วเนาะ
ครับของแม่เจือตลกเอาแล้วมา
มันดึงอยู่แล้ว
มันดึงอยู่ใดอ่ะ เนาะ บ่ฮู้ว่าป้ากินเบ็ดหรือบ่กินเนาะ
แต่วิวง่ายแบบ TikTok
เราต้องรอท่าเบิ่งอีก
มันเป็นสีมันก็ยาว
ต่อไป ตอนนี้เนาะณจุดๆนี้เนาะ
อู้ไรแล้วจังหวะนี้
ณจุดๆนี้
เกาะ
โอ้หามเอ้ยกูรอว่าปลาคอ
มันเกาะมาเนี่ย
เอามาพี่ตี้จะมันเสียนี่
กูรอว่าปลาคอเนาะ
มันเกาะ มันบริกินเงี้ยมันเกาะ
โอ้
เบิ่ง
โอ้ย
สมต้นสมโตจะคล้องอย่างนี้เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ๊ย
โอ้มันบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หมอนี่โอ้
ปาด
หวานเจี๊ยบ
ตัวแรกเนาะทุกคนเนาะ
ตัวแรกก็มันบ่กินจ้ะ
ตัวแรกก็คือแบบมันบ่ได้เบ็ดบ่ได้ค่าปากจักดีเนาะเกาะเอามา
มันบ่พอใจติดเบ็ด
เกาะเอาเนาะแบบว่า
เอาไปเห็ดเมน
ป้าครับ
ใส่ขึ้นมาเลย
เอา
ปลา
ใส่คือน้อง
ตัวใหญ่ขึ้นนะบ่นี่
ในตัวเมื่อกี้
ขึ้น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 
โอ้
ปลา
หวานเจี๊ยบ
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 หัวใหญ่เลย
เอามันขาดบ่นี่
มันกินตัวนี้
เขา เบิด
ฮะ
โอ้ใหญ่แต่หัวไว้
โอ
โอ้
ป่านส้ลัด
โอ้
ป่านนี่สลัด
ปลาทุกคน
หัวใหญ่
ก็ป่ากันมา
เบ็ดจะเหือ
ติดเรื่องมา
ติด
มึงนะ
วิธีชีวิตชาวบ้านเนาะมาตึกน้องเขา
ชิวเกิน
ใช้ตูด
อัพไซด์
เอา ฝีมือ
สอง
ฝีมือจานเตะเนาะ
สองตูดเนาะ
สองตัวถ่วนเนาะ
เบิดเงินเป็นแสน
กระโตจะ
โอ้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 
หัวใหญ่เนาะ
แดง
โอ้
แดง
โอ้
ผิวผ้า
เดี๋ยว
แน่นอน
ปลา
หัวใหญ่เว้ย
มีไข่
โอ้ เอา
มัน
แต่ว่าสิปล่อยมัน
เออคิดว่าสิ
บ่แม่นตัวนี้
เนาะทุกคนเนาะ
เออนะอย่าดึงนะ
ตัวปูมันใหญ่
เอาตัวผู้ใหญ่
โอ้สามตัวเลยเนาะทุกคนเนาะ
ปลาซิว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Fuck you
ใหญ่
โอ้
ไข่
ไข่อีกได้ค่ะ
ไงอยู่เออทอง
ยังมีพวกอาหารบ่จ้ะ
เป็นมาได้เอง
อ๋อทองปรุงมันอิ่มเพราะอาหาร
เป็นตรงไข่
เครื่องหัวหารแต่ว่า
โอ้ยปั่นไงว่า
เอายกโป้ยกโป้เตะเตะ
อาหาร
เอ
ปั่นไง
อ
ส่วนวันนึงเขาพุ่งเลยเว้ย
โอ้ไม่ใครไม่ใคร
มันหนีมันหนี
ปลากับปลาไม่ไข่
โอ้ใหญ่สุดซ้ำนี่เนาะป่า
เออชุดใหญ่
โอ้
อ้วนได้เลยอ้วนดิ
แต่ว่ามันสิแซ่บได้
เอาจาก10 โลมือนี่
เด็ด
ไข่ไข่ตัวอาหารเตะ
ตัวที่สี่นะทุกคนเนาะ
เอาจาก10 โตพอ
อากาศเขาป่นโอ้ย เขาป่นกับตัวเขาค้างใหม่นะจริงอ่ะ ต้องรายามมันบ่แสบเลย เดี๋ยว เขาป่น
ก็ปนกับ
เอาเนาะตัวที่สี่ตัวที่หาตัวที่หากำลังมาเนาะทุกคนเนาะ
เดี๋ยวจะได้กับปล่อย
รู้ตัว
มันหน่อยล้าเลย
โอ้ มาอีกแล้ว
บ่ได้มา
รุดเป็นทีอะพอ
โอ้ยมันตัวน้อยก็เลยปล่อย
บ่แม่นดอก
ตัวน้อย
เอ้า แมนเซยเนาะ
ปล่อยบ่อ๋อคือมันก่อน
ปลาซิวปลาซิว
ไว้สบาย
เอ้า
ขันกาวัน
เอ้า
เขาหน่อยโพดเนาะคือตัวต้องละเอียดหน่อยโพด
ตัวนี้
เอ้า
ใหญ่กว่าตัว
ตัวนี้ก็ได้เขาก็กินแล้วกินทำ
ว่าขี่ใส่กูอีก ปล่อยบ่
เอ้า
ตัวทำไมเฮ็ดนะครับ โอ้ตัว ไปนะ ว่าแล้วนะ
เนาะทุกคนเนาะ
มันร้อนเหรอ
ป่าที่เฮา
มานั่งกันดิ
ปลาที่เฮาตึกเบ็ดได้วะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ตึกเบ็ดได้เนาะนี่เนาะทุกคนเนาะ
นี่เนาะน้องปลาอักซีเพิ่น
ตัวนี้
มาเยี่ยมมายามมา
บ่แมนบ่แมนเนาะ
ขอประเดิมก่อนนี่ตัวที่
นั่งซิวเนาะ
ตัวนี้ตัวที่เฮาตึกได้เนาะทุกคนเนาะ
ตึกได้
เพิ่นปิ้งให้แบบฮ้อนๆ
รีวิว
โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
รีวิวไว้
เดี๋ยวสิซีมให้ทุกคนเบิ่งเนาะ
อันนี้เพิ่นแถมให้เฮาได้ตู้ขากนั่น ตัวนี้เฮาตึกเอาเอง
โอ้ฮ้อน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 
เขาเห็นแล้วก็สงสาร <laughs> ว่าตัวใหญ่ๆมีกัน
<laughs> ก็สิบ่ยิ้มบ่นี่
ซีนกำลังเด้งๆเนาะทุกคนเนาะ เบิ่ง แซ่บอยู่วะ
ผักแกะนี่นะ
เอากินเบิ่งเจ็บปูเอากินให้เบิ่งแหน่
กินให้เบิ่ง
โอ้เอา
แซ่บวะ
เอาถอดเอาตะวันนี่
เบียวเนาะ
บ่
อี
ยิง
นี่คือมันนะ
ถอดจะได้บ่มีน้ำมัน
โอ้ฮ้อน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 
มันป่าเด็
<laughs> เอาเบียว
โอ้ทุกคน
โอ้
ควันออกทวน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 
เอากินให้เบิ่งแหน่ คนงามสิกินเนาะเฮ็ดจะได้ก็งามกินจะได้ก็งาม
จะส่งมาขอเห็ดโตขี้ลายอันบ่ นี่เนาะ <laughs> นี่เนาะทุกคนเนาะ
เอาเบิ่ง
มันเป็นมันนะ
เอา
โอ้
ยามมัน
เอาซีเมืองซีเมืองเอา ซีเมืองหันทางนั้น
แซ่บทุกคน
สี่เมือง
ฮะบริซีมแล้วจนเบิดตัวหนึ่งเลย
โอ้
แซ่บไปนี่ทุกคนปลาน้ำคลองที่เราตึงมา
ปลานิ่นน้ำคลอง
นางซิว จิบป่าคักแล้ว
ก่อนเริ่มคลิปหันแมนเฮาว่าจะไปตึกปลาน้ำคลองเนาะ
อันนี้ว่า บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ต่อไฟให้นะ
แต่ว่า
แต่ว่า เฮามักฟิวแนวนี้เนาะเพิ่นเปิดไฟให้นะ
มาได้ปลานี่ ปลาอยู่น้องเนาะ
พูดเพิ่นจนเอา
เพราะว่าปลาน้ำคลอง
ดอดไฟมา
หลอกไฟมา
บ่ไหวเหรอ
อู้คักครับ
อ๋อคำสุดท้าย
หวานป่ะ
โอ้ย
เออ
ทุกคน
จนเอาหลอกไฟมา
มันสี
เดี๋ยว
ให้เนาะ
มันอันนี้นะ
สิเปลี่ยนกันกินสิทายให้เบิ่ง
มันต่างกับปลานิ่น
โอ้
เอาพักมัน
จักผักจักมีเว้ย
อันนั้นนะโอ้ ได้
โอ้สนุกยูทูบเบอร์
เอาลงที่กินเอาลงเนาะ
บนนี่บนนาง
ยูทูบเบอร์เอาขอบใจขอบใจไว้
เออเอาออกจากจานแล้วก็เอาตัวนี้ใส่ตัวนี้
มันมันว่าปลานิ่นอยู่
มันอีหลีบ่แท้แซ่บ
โอ้ดอกไฟมาได้บัดนี้
มาเด้อมาเด้อ
เอาเฮาสิหอยดอกไฟก่อนเอา
เอาที่เจ้าของห้าน
โทรศัพท์เจ้า
สิหอย
โทรศัพท์เจ้า
ฮัลโหลเรื่องเสียหอยให้ได้ไหม
สุดๆเด้
เอาสิซะ
ถ่ายซะถ่ายซะเดี๋ยวข่อยกินถา
หอยเงินก็ได้
มาขอที่ทายให้อายุเบาเล่า
โอ้ เพิ่น
ได้บ่
เออถ่ายแล้ว
อุปถัมภ์ซอยเรือ
อ๋
ไปหานางบอลดีๆ
อ เอาเบาเตะ
เอาเหี้ยไอ้จาน
นี่แหละฟิว
เบาเตะเบาเตะ
ฟิวเมืองนี่แหละโอ้ย
บ้านหน้านี่นะมันสุดยอดเลยนี่
กินให้เบิ่งในเบาเตะ
โอ้ขอบคุณกับปลาเจียวเนาะปั้นปลา
นี่เจียวนี่
ฟักนั่งเลย
แกงพ้นมาเลยวันนี้
ไปตึกหลายบอลเนี่ยได้
มาไหนอีบอลนี่เนาะ
มันได้อยู่บอลนี่
ไปซ่องบอล บุปลาฟาดงไป
อยากเสียมปลาไหลนะ
โอ้สุดยอดสุดยอดเนาะ สิกินก่อนบัดนี้
มันตอดอยู่ว่าอยู่หนองคองอ่ะ
ทุกคนทุกคน
กิน
บ่
ตอน
ก่อนบัดนี้
บ่มีตอดมีแตนเนี่ย
นี้ยังมีจิรีอยู่
โอ้ย มันต้องตึกยามินอยู่ที่ป่าผม
เอาบาโย KT เออ
มันต้องยาเมน
เบาเตะ
บาโย DDNK เนาะ
ยาบอก
เมนเคียวมีแต่พัก
แมนอยู่บ่ DVK ว่ะ บ่จำกับชื่อเนาะ
เอาลองเบิ้ง เบาโย DBK
โยเคทีเหรอนะ
ใส่กระปุ่นเนาะเนาะ
Pouna PK เนาะ
เขาโจร
แมน Pouna PK เนี่ย
สำเนียงมันนอกดิ
เอาจะขับจากได้
เอาเอา มุ
เอาสิกินให้เบิ่งนี่
มคักๆเบิ่งหั่น
ถ่ายด้นๆเด้อบ่
ตายดนๆเด้อสิกินอยู่นี่จัก10คำนี่เอาซะเลยแจ้ว
อันนี้เพิ่นเจ้าของน้องปลาเพิ่นเนาะ
เดี๋ยว
เบิ่งสิตักให้
เอาซิม
เสียใหญ่ใจดีเพิ่น
เอานี่
เบิ้ง
เสียใหญ่ใจดีเพิ่นแน่นี่เพิ่นอุปถัมภ์
ขอบใจสปอนเซอร์เขาเด้อให้กินฟรีพัดว่า
ยัดเยียด
มาตูด
ยัดเยียด
กินฟรีเบิดมือ
ยัดเยียด
งานเดียดมาตูดนะ
มาตู่เลย เอาเนาะทุกคนเนาะ
เอาบัดนี้ เฮาสิมากินกันเนาะ
มันก็หอยเวลาพาควรแล้วเนาะทุกคนเนาะ
เฮาสิมากินแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเราสิขอตัวไปกินก่อนละกะสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะถ้าไผมักพวกเฮากะกดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวสิเฮาไป
โอ้เบากอดบ้านหน้า เบากอดบ้านหน้า
เดี๋ยวเฮาสิไปเฮ็ดกิจกรรมมาให้เบิ่งอีกเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดหยัง
บัดแล้วจึงไปเบิ่งตัวเองเนาะ แต่สิเว้าบ่เก่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เนาะบ่าวเต
คลิปแรกนะ
แต่สิเว้าคือกาเนาะยูทูบเบอร์หน้าใหม่
คลิปต่อไปเฮาสิเฮ็ดหยัง
เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกเนาะคลิปหน้าคลิปมื้ออื่นนี่แหละ
เอาขอปิดคลิปซำนี้เด้อเอาขอบใจขอบใจ
เอาไปก่อนบ๊ายบาย
มีเนี่ยปลาดุกมัน
ฮู้
บาย
คือกินปลาดุกกันบ่
ฮู้ฮู้ฮู้บ๊ายบายนะเต้ตายเลยเนาะ
ข้ากิน
บ๊ายบาย
ไว้ในฮู้ฮู้ฮู้ไปสิจัก